สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์สารสกัดจากใบแปะก๊วย BioGinkgo 27/7 ครับ สำหรับแปะก๊วยนั้นถือเป็นพืชพื้นเมืองเก่าแก่ครับที่มีมาแต่โบราณครับโดยเฉพาะในประเทศแถบจีนเกาหลีและญี่ปุ่นครับมีลำต้นขนาดใหญ่มีลักษณะใบเป็นรูปพัดแปะก๊วยครับมีการนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของแพทย์แผนจีนโดยเชื่อว่ามีสรรพคุณที่เกี่ยวข้องกับความจำความคิดรวมถึงการไหลเวียนเลือด ใบแปะก๊วยครับประกอบไปด้วยสารออกฤทธิ์หลักที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอยู่2ชนิดคือฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์ครับซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตช่วยส่งเสริมสุขภาพความจำและสมาธิแต่ในใบแปะก๊วยนั้นก็อาจมีสารพิษหรือ toxin ครับที่เกิดตามธรรมชาติอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นครับเราจึงต้องเลือกใบแปะก๊วยสกัดที่สกัดมาแต่สารที่มีประโยชน์นั่นคือฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์แต่สกัดสารพิษหรือ toxin ในใบแปะก๊วยออกไปแล้วนะครับ ซึ่งหากท่านครับต้องการดูแลสุขภาพความจำและสมาธิด้วยสารสกัดจากใบแปะก๊วยครับ BioGinkgo 27/7 พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับท่านอย่างแน่นอนครับด้วยคุณประโยชน์ของใบแปะก๊วยนั่นคือการบำรุงสมองและประสาทส่วนปลายด้วยสารสำคัญสูงถึง 27/7 นั่นคือมีกิงโกฟลาโวน 27% และเทอร์ปีนแลคโตน 7% นั่นเองและยังเป็นสารสำคัญในรูปแบบดูดซึมเร็วและออกฤทธิ์นานอีกด้วยครับและที่มีสารสำคัญสูงถึง 27 และ 7 นั้นเป็นเพราะว่าเรามีกระบวนการสกัดถึง 23 ขั้นตอนและใน 23 ขั้นตอนนี้ไม่เพียงแต่สกัดสารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพความจำออกมาเท่านั้นแต่ยังได้ทำการสกัดสารที่เป็นพิษที่อยู่ในใบแปะก๊วยออกไปอีกด้วยครับและที่สำคัญกระบวนการสกัด 23 ขั้นตอนนี้บริษัทฟาร์มาเน็กได้ทำการจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าไม่มีใครสามารถลอกเลียนได้นั่นเอง เหตุผลสำคัญครับที่ทำให้เราสามารถคิดค้นวิธีการสกัดถึง 23 ขั้นตอนของใบแปะก๊วยได้เพราะเรามีท่านนี้ครับดร.โคจิ นากานิชิเป็นผู้ค้นพบสารสำคัญในใบแปะก๊วยครับและเป็นผู้คิดค้นวิธีการสกัด 23 ขั้นตอนและท่านเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาของฟาร์มาเน็กครับ หากทุกท่านต้องการดูแลสุขภาพความจำด้วยสารสกัดจากใบแปะก๊วยครับ BioGinkgo 27/7 พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนครับ